นะ เนี่ยเห็นไหม ขนาดถ่ายภาพยังนิ่งเลย เนี่ยเห็นไหมเหมาะกับถ่าย
ดีไม่เอา A05
<laughs> วันนี้ลองกล้องใหม่ครับผม อันนี้ทดสอบกล้องใหม่ครับ Samsung A15 นะครับ โอ้ย
มันไม่มีอุปกรณ์ให้
เคสซื้อมาแล้วครับเหลือแต่ยังไม่ ได้ใส่ซิม เอ้ย นี่คืออะแดปเตอร์นะ25 วัตต์ ซัมซุงมันจะเขาจะแถมแต่สายให้ครับ มันไม่เหมือนของเก่า ของเก่ารุ่นเก่าเขาจะแถมทั้งหัวทั้งสายมาแต่นี่มันจะแถมแค่สายมาเราต้องซื้อสายเอาซื้อหัวเอาเอง เราไปหาแม่เลยเนาะ
ไปตลาด ไปติดเคส
ติดฟิล์ม
ไปติดฟิล์ม
น่าจะมีระบบกันสั่นมั้ง
ไม่รู้มีเปล่า
เนี่ยของพ่อมีระบบกันสั่นเนี่ย อุ้ยของพ่อซูมได้10 เท่า มันมีถ่ายมุมกว้างนี่นะรุ่นเนี่ย
ปรับเหรอ
ใช่
ดูมันมีกี่กล้องอ่ะกล้องใช้อะไรบ้าง
3
สามกล้องมันใช้ได้หมดป่ะมันจะใช้ยังไงกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสาม
กล้องหนึ่งเป็นกล้องหลักไง กล้องหลักแล้วก็กล้องถ่ายมุมกว้าง ultra wide หรือว่าก็ ultra wide ultra wide ก็เหมือนก็คือถ่ายมุมกว้างอะ
มันปรับในหน้าจอเลยใช่ไหม
ปรับในหน้าจอเลยในแอปกล้องของมันเลย
อ๋อ
นี่ทดสอบกล้องใหม่ครับผม
กินขี้เลยทีเนี้ย ไม่ซื้อก็ไม่ได้
ไม่ซื้อเคสแต่กล้องลาย
โหลดเกมหน่อย
เกม Free Fire
Free Fire มันเข้าได้เหมือนเดิมป่ะ
ใช่ก็ login Facebook เดี๋ยวรหัสเฟซเดี๋ยวผมบันทึกให้ เดี๋ยวส่งไป
บันทึกไว้เลยของแม่ของแม่บันทึกไว้ป่ะ
เอ้เฟซเหรอ
เออ
ของแม่
เราใส่เราต้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็
ส่ง
ทิ้งไว้เดี๋ยวลืม
มาห้ามลบ
แล้วก็ยุ่ง
ลืมก็ยุ่งอีกใส่ใหม่อีก ทำไมรถเยอะจังวะเนี่ย
วันหยุดไง
เดี๋ยวต้องไปใส่เคสใหม่ครับ โอ้
กล้องดีไหม
กัน กล้องดีครับผม โอ้ถือว่า โคตรได้อะ
มันสั่นไหม
เนี่ยกันสั่น ถ้าเป็น A25 ผมถ่ายแล้วมัน มีสลับก็สลับด้วยไง ถ่ายสลับ
ถ้าเราถ่าย วิดีโออยู่มันสลับกล้องได้ไหม
ไอ้รุ่นนี้มันสลับไม่ได้
นะ
รุ่นนี้มันสลับไม่ได้ รุ่นนี้มันไม่รองรับ
A25 รับสลับได้ใช่ ไหม
A25 A25 รองรับ S24 อ่ะรองรับ ฟังก์ชันเขาดีด้วย แถมมีฟังก์ชันแปลภาษาคุยกับคนอื่นได้ด้วยอย่างเช่นคุยกับคน
ตัวนั้น ตัวนั้นมันแพง
ใช่
ถ้าเราคุยกับฝรั่ง
คุยกับฝรั่งก็เราก็คุยภาษาเลยก็เราก็คุยภาษาของเรา ส่วนเขาก็จะรับฟังภาษาของเขาอีก
มันปรับให้เองเลยอะ
ใช่อันไหน
ซัมซุงอะไร ที่มันแปล
S24
S ตัวใหญ่อะนะ
ใช่
40,000นะ
ใช่ โอเคครับเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าครับผม